คุณผู้ชมครับและนี่อีกหนึ่งเหตุผลที่น้องเฟรมมาวันนี้คือเขามีเรื่องส่วนตัวมาปรึกษาใช่ไหม
ครับ ฮะ ครับ
ยังไงครับเฟรม
คือจริงๆเป็นเรื่องที่เรื่องของน้องชายผมคือเขาเหมือนกับว่าเหมือนป่วยเป็นโรคภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยเรา
เชิญได้ไหมน้องมาได้เลยน้องชายไหนๆมา
นะครับ
น้องชายเป็นป่วยภูมิแพ้แล้วไงต่อมายืนข้างหลังน้องเฟรมพี่ชายได้เลยครับ
น้องผมเป็นนักกีฬาสนุกเกอร์ฮะ
โอ
โหล
ใช่ค้รับผม
สองสิฉ่อยแล้วเนี่ย
สองสิบชอย
ซ้อม <laughs> เพิ่งซ้อมกับน้าต๋องไป
โหลอ่ะขออนุญาตถอดแมสใช่ไหมครับ
อ่า
ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟิลฮะน้องฟิล
ฟิล
ครับ
ป่วยเป็นยังไงอะไรยังไงครับ
มันก็เป็นภูมิแพ้อะครับ มันหายใจไม่ค่อยสะดวกยิ่งหน้าร้อนมีฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นมานานแล้วช่วงนี้เป็นหนักเหมือนกันครับ
แล้วเหมือนเคยอาจารย์พระอาจารย์น่ะหลวงพ่อที่วัดก็คือแนะนำว่าให้บวชเดือนนึงแต่พอบวชก็อยู่ได้แค่ประมาณไม่ถึงเดือนฮะประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่าก็เหมือนกับป่วยแล้วคือต้องสึกก่อน
อืม อ๋ออยู่ไม่ไหวป่วย
กำหนดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใช่ใช่ครับแล้วก็เหมือนเคยมีไปต่างจังหวัดไปเจอญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบพาไปหาหมอดูอะไรเราก็ไปตามเขาแล้วเขาบอกว่าเหมือนน้องผมอะเหมือนมีโดนของอะไรเงี้ย
อื
ซึ่งเราก็ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยครับพี่
ม
แต่ว่าแบบแล้วพอ แบบอยากรู้ว่าเหมือนมีอะไรหรือเปล่า
โอเค น้องฟิล
ครับ
เป็นมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ3-4 ปีแล้วครับ
ไปหาหมอตามปกติ
ไปครับ
หมอบอกว่า
ทุกเดือนหมอก็บอกเป็นภูมิแพ้ให้ออกกำลังกายครับผม
ขอมาใกล้นิดนึงโอเค
อาการคือ
ก็คือหายใจไม่ค่อยสะดวกครับเป็นทั้งวันนะครับ
อืม
คุณผู้ชมคิดดูว่าคนที่หายใจไม่ค่อยสะดวกนี่อึดอัดนะ
อืม
ใช่มันจะแน่นๆหายใจไม่
พี่บวยแต่เป็นนักกีฬานะ
เออ
เตะฟุตบอลนะออกกำลังกายนะแต่เป็นภูมิแพ้พี่
คือสมัยก่อนมันก็ไม่เป็นหนักขนาดเนี้ยครับแต่ตอนนี้3-4
อืม
ปีหลังจากบวชผมบวชไป4 ปีที่แล้วครับแล้วก็3-4 ปีมานี้มันเริ่มหนักขึ้นตอนเด็กไม่เป็นอย่างนี้ครับ
เรนนี่ครับ
ค่ะ
ขอเป็นภาพแคบที่เรนนี่ อย่างนี้นี่ถือว่า น้องเขาโดนอาถรรพ์ไหมครับ
โดนค่ะ ค่ะ
โดนคือหมายถึงว่าอะไรเป็นนี่พ่อแม่เขามาด้วยแล้วก็จะแม่ใจหายนะ โดนนี่คือยังไงเรน
คือเรนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่น้องเคยตั้งสัจจะวาจาว่าน้องจะบวชให้ได้พรรษาด้วยหรือเปล่า
อืม
อันนี้คือข้อแรก
เคยไหมครับ
ว่าอะไรนะครับ
จะบวชได้พรรษาหนึ่ง 3
จะบวชหนึ่งพรรษา
เคยไปตั้งสัจจะ
เดือน
พรรษาไม่
อะไรไว้หรือเปล่า
เคยพูดพรรษาหนึ่งครับ
พรรษาคือเดือน
บวช 3 เดือน
เออ
ไม่เคยครับ
แต่ตั้งใจ1 เดือน
ครับใช่
แล้วครบไหม
แต่ได้กี่วัน
13 วันครับมันเข้าโรงพยาบาลก่อนครับ
ต่อครับอะไรนี่
เรนนี่จะบอกว่า เจ้ากรรมนายเวรของน้องเขาเนี่ย อดีตชาติน้องเคยเผาคนตายทั้งเป็น และก่อนที่เขาตายเนี่ยเขาจะสำลัก ควันเสียชีวิตอะ พี่นึกถึงคนที่กำลังสำลักควันไหม น้องก็จะมีอาการรู้สึกเหมือนคนที่กำลังจะสำลักควัน อย่างเงี้ย
เออเหมือนหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเหมือนแน่นแน่น
อ่า
แน่น
ใช่ครับ
อืม
ใช่ใช่
แล้วสิ่งที่น้องเขาตั้งใจเนี่ยว่าจะบวชให้ได้1 พรรษาหรือ1 เดือนอะไรของเขาประมาณเนี้ย เขามารอเอาระหว่างที่เขารอเอาเขาก็ให้น้องมีอากัปกิริยาที่มีความรู้สึกทุกอย่างว่า ตอนก่อนที่คนคนนี้กำลังจะตายเนี่ยมันรู้สึกยังไง
อืม
ผู้หญิงคนนี้กำลังจะตายรู้สึกยังไง
ผู้หญิงด้วยเหรอครับอาจารย์โห
ไม่เมื่อกี้เป่าปากคืออะไรครับ
ตกใจอะไม่คิดว่าตัวเองจะเคยไปทำอะไรอย่างนั้น
ไม่แล้วมันมีอาการแบบนั้นไหมตอนบวช
จริงครับ มีครับมีครับ ตอนบวชก็หายใจไม่ค่อยจะออกเลยบวชไม่ครบครับ รู้สึก
มันเหมือนมันมีอะไรจุกๆอยู่ที่หน้าอกอะ
ใช่ครับใช่
อืม
เวลาหายใจแล้วมันจะเหมือนมีก้อนกลมๆอยู่ตรงหน้าอก ตอนนี้น้องก็เป็นน้องลองหายใจนะมันจะมีก้อนกลมๆติดอยู่หน้าอกซึ่งไปเอ็กซเรย์ไปแล้วอย่างก็ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่มีไม่เห็นครับเพิ่งไปเอ็กซเรย์มาเหมือนกัน ใช่ครับ
มีก้อนกลมๆไหมเวลาหายใจ
ไม่ครับแต่มันจะเหมือนไม่ค่อยสุด ไม่หายใจ
อืม
น้องลองหายใจเลย มันจะเหมือนมีอะไรจุกอยู่ตรงเนี้ยเหมือนมีก้อนกลมๆอยู่ตรงเนี้ยมันจะแน่นอยู่ตรงกลางลิ้นปี่น้องตรงเนี้ย
อืม อืม
อืม
จริงไหมครับ
ครับ
หายใจแบบจนปอดขึ้นเนี้ยแล้วมันก็จะอยู่ตรงกลาง
อืม <laughs> แปลกแปลกมาก
หายใจ
เป็นเหมือนบาปกรรมเวรกรรมของชาติที่แล้วอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวพี่ขยี้ทีละเรื่องก่อนนะ
อ่า
พี่จะขยี้เรื่องพี่จะพูดเรื่องเจ้ากรรมนายเวรก่อน
อ่า ครับ
อ่า
ว่าสัจจวาจาเป็นสิ่งสำคัญเคยสัญญากับเขาว่าจะต้องทำให้ได้น้องก็ต้องทำให้ได้แต่ประเด็นคือ
ต่อครับ
พี่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่วิญญาณมาทวงว่า3 เดือนก็คือ1 พรรษาที่ตั้งใจไว้
ตอนนี้วิญญาณอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ข้างๆน้อง
ข้างซ้ายหรือข้างขวาครับ
เกาะเนี่ยข้างเนี้ย
ข้างซ้าย
ค่ะ
โอ้
แต่งเป็นอะไรครับฟิว
ตกใจครับ
แล้วแต่งตัวยังไงครับ
แต่งเป็นคนชุดโบราณ
โห
หน้าตา
ผมยาวหน้าตอบๆผิวค้ำๆ
ผู้หญิงอะครับ
ผู้หญิงเพราะถูกไฟคลอกตายอะค่ะ
โอ้โห
เละดิ
ก็ ถูกไฟครอบตาย
โอ้โห
คนเดียวเลยเหรอครับอาจารย์
จริงๆก็มีมากกว่านี้ละค่ะแต่ผู้หญิงคนนี้เป็นคู่รักเก่าของน้อง
ฮะ
เอ้า
เอ้า
อาฆาตแรง
<laughs>
แรงเคยเป็นคนรักด้วยเคยสัญญาด้วยแล้วก็มาฆ่าเขาอีกฆ่าบ้านพ่อแม่เขาอีก
โอ้โห
คุณผู้ชม นี่คือรายการสดนะครับ
สดสดจริงครับ
สิ่งที่น้องฟิลทำนั่นคืออดีตชาติไม่ได้เกี่ยวกับปัจจุบันชาตินะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมต่ออะไรนี้
ดังนั้น น้องเนี่ยเคยสัญญาว่าน้องจะบวชให้เขา
<laughs> อ่า
นะคะน้องจะบวชให้เขา1 พรรษา ถ้า1 พรรษาเขาถึงจะไป ถ้าบวชแค่แบบ 10-15 วันอ่ะ
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าไม่ได้อย่างเงี้ย
เขาไม่ไปแล้วเขาก็จะทำทุกคืนอ่ะเขาจะมาทุกคืนเขาจะมาหาน้อง
อ๋อ
แล้วก็จะมาทำให้น้องรู้สึกกับการที่น้องเป็นน้องก็จะเป็นกลางคืนบ่อยกลางคืนบ่อย
ใช่ครับ
โดยเฉพาะอากาศเย็นตอนกลางคืนปุ๊บให้ปิดแอร์เขาก็จะอากาศเย็นเหมือนอากาศมันเย็นอ่ะ เหมือนว่าหายใจไม่ออกเหมือนแน่นแพ้ฝุ่นแพ้ละอองเกสรดอกไม้แพ้ทุกสิ่งอย่างที่เป็นอยู่
อืม
นะคะนี่คือสิ่งที่เขาทำให้น้องเป็นนี่คือผลจากเจ้ากรรมนายเวรที่เขาอยากจะให้น้องเป็น
ครับ
เพราะเขารู้ว่าชาติหน้าเนี่ยน้องคงไม่ได้มาชดใช้กรรมให้เขาแล้วเขาเลยมาเอาคืนทั้งหมดในชาตินี้
โอ้
อันนี้ในส่วนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ครับ
สิ่งที่ทำได้คืออุทิศบุญกุศลให้กับเขา กรวดน้ำให้เขาโดยการเอ่ยชื่อวันเดือนปีที่เกิดของน้องและอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตา
ครับ
และเขาจะปล่อยให้น้องดีขึ้นแต่น้องต้องทำอย่างนี้ตลอดทั้งชีวิตของน้องถึงเขาจะไปแล้ว
ช่วงนี้ก็ทำ
ถึงเขาจะไปแล้วน้องก็ต้องให้เขาอยู่ตลอด
ครับ
อ๋อ
โอเคก็
ช่วงนี้ก็ทำอยู่
ช่วงนี้ใช่ครับช่วงนี้ได้ยินแม่บอกด้วยว่าให้อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาแล้วก็ผมก็สวดไปปฏิบัติธรรม แล้วก็อุทิศให้ตลอดครับช่วงนี้
ดีแล้ว
ค่อยๆทำน้องทำไปเรื่อยๆส่วนสิ่งต่อมาอันนี้เรียกว่าคุณไสย
มีอีกเหรอ
มีอีกเหรอครับ
มีค่ะ
โอ้โห
มีเบิ้ล
เหมือน
<laughs>
มันจะเป็นยังไงครับเรน
คือน้องเขาถูกคุณไสยแต่อยู่ในท้องแม่ค่ะไม่ได้เพิ่งเป็น
ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่
ใช่ค่ะไม่ใช่เพิ่งเป็นเป็นคุณไสยตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ เพราะคุณแม่ก็ถือว่าใจดีมาก แล้วก็ เชื่อไหมคุณแม่ยืมแม่คุณแม่คนยืมเงินคุณแม่ช่วยเหลือคนแล้วเขาโกงคุณแม่แต่เขาทำของใส่แม่
แม่ใจดีไหม
ใจดีครับใจดี
แม่เขาเป็นคนให้อภัยทุกคนไม่เคยโกรธใครเลยโกรธใครไม่เป็นอ่ะ
อืม
จริง
ก็เลยทำแม่ท้องอยู่ทำของใส่แม่
ใช
แต่ไปโดน่ลูก
กลายเป็นขี้ลูก
ถูกต้องค่ะลูกโดนแม่ไม่โดน
นี่ผมโดนมาตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยครับ
ใช่
รับแทนรับแทน
มันเป็นผลกรรมมันเป็นผลกรรมที่หนึ่งชาติภพหลังจากที่เคยเผาคนนั้นในชาติภพตรงนั้นนะคะน้องถือว่าเป็นหมอผีแล้วเคยทำของใส่คนอื่น
เอาเป็นหมอผี
มันก็เลยเกิดผลกรรมที่จะมาตกถึงตัวน้องในชาตินี้ น้องเขาเป็นคนหัวไวมากเป็นคนฉลาดเรียนรู้อะไรได้ไวแต่เป็นคนขี้เกียจเท่านั้นเอง
จริงไหมครับ
ครับ
โอ้จริงนะจริงจริงจริงครับ
ฟิล
ดังนั้นถ้าให้เขาจำอะไรนะเขาจะจำได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ต้องมานั่งอ่านอะไรเยอะเขาจำเก่งมากถึงไม่ต้องอ่าน
โอ้
อืม
หนังสือก็สอบได้
ใช่
อื
ตอนนี้เรื่องหุ้นอยู่ฮะ
อ๋อ
<laughs> ชอบศึกษา
แต่เขาขี้เกียจ
โอ้
ใช่
ใช่ครับ
ไม่เรารู้ได้ไงว่าเป็นหมอผีเขาจะรู้ได้ไงว่ามันส่งผลยังไงถึงชาตินี้
ก็นี่ไงคะ
อุปนิสัยอะไรบ้าง
สมัยก่อนอดีตชาติที่เป็นหมอผีเขาจะต้องอ่านบทคาถาพระเวททั้ง 4-5 เล่ม100
อืม
ใจไม่ดี
เล่ม
อืม
เขาก็จำได้แม่น
เออ
แต่ด้วยตัวเขาเนี่ยเคยทำของใส่คนอื่นมันก็เลยเป็นผลกรรมที่ตอนเขามาอยู่ในท้องแม่เขาคนนี้แล้วเขาก็ต้องถูกคุณใส่เช่นเดียวกัน
รับแทนแม่
ถูกต้องค่ะมันเป็นผลกรรมที่เป็นการติดจรวดถึงชาตินี้จะชดใช้ไม่หมดชาติหน้าคุณก็ต้องโดน
อืม อืม
วิบากกรรมมาตามถึงของให้กับคุณทุกชาติภพดังนั้นในชาตินี้คุณมีลมหายใจจงทำดีต่อไปอย่าไปคิดชั่วอย่าไปคิดร้ายอย่าไปว่าใคร ถึงในชาตินี้เขาจะเอาคืนคุณไม่ได้แต่ชาติหน้าและอีก10ชาติ100ชาติเขาตามคุณไปแน่นอน ถึงตัวเจ้าของสมมุติพี่เจมส์ทำร้ายเรนนี่เรนนี่ไม่คิดอะไรพี่เจมส์เลยเรนนี่อโหสิกรรมให้แต่กรรมนี้ก็ตกถึงพี่เจมส์
เพราะ อืม
อีก10ชาติ
อ๋อ
ถึงเจ้าตัวจะไม่คิดอะไรเลยยกโทษให้ก็ตาม
แต่ถ้าโชคร้ายผมทำของใส่อาจารย์เรนนี่อาจารย์เรนนี่มีครูบาอาจารย์ปกป้องปึ้ง
โดนใส่พี่เจมส์อีก10 เท่า
เด้งเข้าทันทีเลยไม่ต้องรอชาติหน้า
ถูกต้องค่ะ
โอ้โฮ ของที่เด้งกลับมันหนักกว่าที่ทำไปใช่ไหม
สักครู่นะคะ
ก็อาจจะ
แล้วของน้องฟิวนี่ทำไงดีครับ
เดี๋ยวไปเอาดอกบัวที่มีการบวชพระใหม่ แล้วก็ให้น้องฟิวเตรียมตัวบวชใหม่
อ้าวของพี่มี
ให้ได้ตามที่เขาต้องการและก็ต้องไปบวชในภาวัดป่าตามสายพญานาคที่เขาเคยเป็นมาด้วยนะคะ
ฮะ คือเคยเป็นพญานาคหรือว่าอะยังไง
เขามีบารมีของพญานาคคุ้มครองตัวเขาบ้านนี้ก็ทั้งบ้านอ่ะตัวเอง
อ๋อ อ๋อครับเกิดปีอะไรนะ
นะคะ
มะโรงครับ
อ้อ
เกิดปีมะโรงครับ
วัดป่า
บวชใหม่ตั้งใจใหม่ และเดี๋ยวเขาจะดีขึ้นหลังจากที่เขาได้3 เดือนปุ๊บอาการที่เขาเป็นหายเลย
อยากจะคือจริงๆน้องฟิลเนี่ยบวชเดือนนึงเนี่ยเพราะว่าคุณแม่ป่วย
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปขอพระอาจารย์ว่าขอบวชให้แม่ได้ไหม
อ๋อ
โอ้น่ารัก
พ่อแม่ก็บวชตอนนั้นแล้วทีเนี้ยเราก็ไม่รู้หรอกแต่เขาเป็นคนพูดกับพระอาจารย์เองว่าถ้าเขาจะบวชให้แม่กุศลเนี่ยจะทำให้แม่หายไหม
อืม อืม
ก็บวชเดือนนึง
โอ้โหพระคุณ
สา
<chuckles>
ค่ะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ช่วงไปบวชอะร้อนมากเดือนเมษาแล้วน้ำ
ธุเลยลูก
อืม
ร้อนแล้วก็เป็นหอบอะค่ะหายใจไม่ได้เวลากรรมฐานทีก็แบบ
อืม
ไม่ได้คุณพ่อก็ต้องมารับไปเข้าโรงพยาบาลหลายรอบอะค่ะ
เรนมีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะเรนจะขยี้กรรมที่น้อง ชื่ออะไรนะคะ
ฟิล
ฟิลครับ
น้องฟิวเคยทำเขานึกถึงบ้านเรือนไทยหลังหนึ่ง
ฟิล
น้องฟิวไปวางเพลิงเผาคนทั้งบ้าน ตัวแม่เขาเนี่ยคิดว่าการกระโดดลงน้ำเนี่ย จะทำให้ตัวเขาเนี่ยรอดพ้นจากความตายแต่ที่ไหนได้ใต้ล่างนั้นเป็นน้ำเดือดๆ
โอ้โห ฟิลในอดีตชาติ
ประมาณ ใช่ ดังนั้น ที่เรนบอกเมื่อสักครู่นี้อันนี้เรนไม่เคยรู้จักเขามาก่อนนะคะ ว่าตัวเขาเนี่ยบวชเพื่อรักษาคุณแม่และเขาต้องทำให้สำเร็จเขาต้องไปบวชที่ถูกที่ถูกทาง น้องต้องไปสายวัดป่าสายพญานาคอย่างที่ปรารถนา สายหลวงปู่มั่นน้องเดินสายนั้นเลย
เฮ้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้นเชิญครับพี่ฟ้า
คือจริงๆเคยมีพระอาจารย์ หลายท่านก็บอกว่าฟิลเนี่ยคือมาจาก
มีอะไรเกี่ยวกับหลวงปู่มั่นสักอย่างนะผมไม่รู้
หลวง มีอะไรต้องมีอะไรสักอย่างกับหลวงปู่มั่น
เคยได้ยิน
แล้วเมื่อกี้อาจารย์เรนนี่พูดนะเราตกใจเลย
อืม
อาจารย์เรนนี่
เหมือนมีท่านคอยคุ้มครองอยู่อะไรเงี้ย
ไม่เคยเจอกันมาก่อน
ไม่เคย
ไม่เคยครับเพิ่งเจออาจารย์ครั้งแรก
ขนลุกอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่แล้วมีคนบอกว่าฟิลต้องเหมือนมี
เหมือนว่าพอเขาจะโดนเรื่องร้ายๆแต่ก็ยังมีเหมือนกับ
ครูอาจารย์ดูแล
บารมีครูบาอาจารย์
ใช่ใช่
น้องเขามีบารมีของพญานาคที่ชื่อว่าภูริทัตตนาคาคุ้มครองตัวเขาอยู่
ภูริทัตตะเหรอครับอืม
ใช่เป็นพญานาคของหลวงปู่มั่นโพธิปโต
อื
โอ้
ม
ภูริทัตโต
เคลียร์แล้วเนาะอันนี้เคลียร์ไหม
อืม
น้องไปทำตามนี้และน้องพี่รับรองว่าน้องจะหาย
อืม
ไปเลย
ครับแล้วดอกบัวนี่ยังไงนะครับ
ดอก
เดี๋ยวเอาที่พี่มีหา
แต่พี่แนะนำให้น้องบวชดีกว่าอันเนี้ย 100% รักษาคุณแม่ด้วยรักษาตัวเองด้วย
อ๋องั้นไม่ต้องดอกบัวไม่ต้องละ พี่ไม่มีละ
เอาให้บรรเทาไปก่อนสิ บวชมันต้องมีเลิก มันต้องมีวัน
เอาบรรเทาไหมบรรเทาก่อนได้ไหม
เออ
ก็หนูไม่รู้แต่ว่าเขากระตุ้นมาแบบนั้นน่ะ
อ๋อโอเคตามนั้นนะครับพี่ไม่มีแต่ดอกบัวพี่ไม่มีละ
น้องต้องอดทนอ่ะ
<laughs> จบเลย
จริงๆน้องต้องอดทนมากๆอ่ะ
ง่ายๆเลย อืม
คือต้องท่องไว้นึกถึงหน้าแม่ไว้อ่ะว่าถ้าฉันพ้นจากการบวชครั้งเนี้ยแม่ฉันจะรอด ไม่ใช่แค่ตัวเองนะแม่ด้วย
อืม
ว่าไงครับพี่ฟ้าจัดเรื่องนี้ทำไมครับ
ไม่เพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หลายปีมาแล้วค่ะป่วยหลายอย่างมาก แล้วก็มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งคือ
อืม
บอกว่าคือมันไม่ใช่แค่เราทำบุญอย่างเดียวคือเราต้องบวชให้เจ้ากรรมนายเวรเราก็มีซึ่งเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้เคยรู้ว่า คนเรามันเกิดไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเราก็ไม่รู้ว่าเราเคยไปทำอะไรไปบ้างแต่ชาตินี้คือเหมือนว่าเรามีอะไรหรือเราช่วยเหลือใครได้เราจะพยายามทำ
ครับ
อืม
แต่ชาติที่แล้วเราไม่รู้ว่าเราเคยไปทำอะไรก็อยากจะทำยังไงที่เรารู้วิธีหรือทำอะไรให้กรรมมันไม่หายก็จริงแต่อยากให้มันเบาบางแล้วเราอยากขอโทษเขาในทุกอย่างอะอาจารย์
ค่ะ
สาธุนะครับโอ้น้องฟิวเท่มากเลย